เอาจากที่นี่เที่ยวกินข้องร่อยๆริมเล่กันแล้วเดี๋ยวพาไปไส้มูที่
มู
ไส้มูเตลูกันสักนิดนะคะโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงานะคะเขาก็ได้มีการพาสื่อมวลชนนี่แหละข้ามฝั่งกันไปเที่ยวเลยจากภาคใต้ฝั่งตะวันตกไปเที่ยวภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองนครศรีธรรมราชที่เขาว่าไส้มูไม่ควรพลาดื
ครับ อ ม
นะคะ ในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาค่ะเขาได้นำคณะสื่อมวลชนจากพังงานี่แหละเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีททท.สำนักงานนครศรีธรรมราชเขาก็นำเที่ยวชมนะคะเพื่อทำการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในพื้นที่มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่พักที่กินค่ะแน่นอนมาคอนใช่ไหมจุดแรกที่ต้องไปค่ะก็คือต้องไปไหว้องค์พระบรมธาตุเจดีย์หรือว่าพระบรมธาตุเมืองนครนั่นเองนะคะที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งก็เป็นเจดีย์ทรงระฆังขนาดที่ใหญ่และก็เก่าแก่ที่สุดและเป็นองค์แรกในอุษาคเนย์นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของคอนเขาแหละค่ะพบว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะเดินทางมากราบไหว้และก็รวมกันแห่พาห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนั่นเอง
ครับจากนั้นเดินทางไปวัดยางใหญ่นะครับหรือว่าวัดตาพลานบุญนั่นแหละครับที่อำเภอท่าศาลาซึ่งเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวสายมูเตลูเช่นกันนะครับที่ต้องการไหว้ขอพรขอโชคลาภจากตาพลานบุญสีชมพูองค์ใหญ่ ไปรวมถึงนะครับนะรวมถึงองค์ท้าว
เวสสุวรรณ
เวสสุวรรณ สององค์นะครับให้ได้สักการะกันอีกทางมีโบสถ์ของวัดที่ยังเป็นสีชมพูด้วยสวยงามแปลกตาซึ่งมีคนเข้ามาไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสายตาพระบุญนับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวภาคใต้ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะสายโนราเชื่อกันว่าเป็นสุดยอดของพรานทั้งปวงใครบูชาแล้วก็จะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะครับ
ค่ะทีนี้ไปปิดท้ายกันค่ะโดยการสักการะศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชค่ะก็ตั้งอยู่บริเวณสนามนาเมืองระหว่างถนนนาเมืองและก็ถนนยมราชค่ะประกอบไปด้วยอาคารห้าหลังนี่ไประยังศาลหลักเมืองนะคะ ประกอบไปด้วยอาคารห้าหลังนะคะหลังกลางเนี่ยก็เป็นที่ประดิษฐานของศาลหลักเมืองการมีการออกแบบมาคลายศิลปะศรีวิชัยนะคะเรียกว่าทรงเฮมชาลาส่วนอาคารแหลกทั้งสี่หลังเนี่ยก็ถือเป็นบริวารสี่ทิศองค์เส้าหลักเมืองก็ทำด้วยไม้ตะเคียนทองนะคะส่วน บนของเส้าเนี่ยเป็นรูปจตุคามรามเทพซี่ผักหรือว่าเทวดาที่รักษาเมืองค่ะและเนื้อสุดค่ะเป็นเปลวเพลิงอยู่บนยอดพระเกศก็คือยอดชัยลักเมืองนะคะรูปแบบการแกะสลักจินตนาการมาจากความเชื่อในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานซึ่งเคยมีอิทธิพลต่อศิลปกรรมในภาคใต้และก็นครศรีธรรมราชมาตั้งแต่โบราณนู่นแหละนะคะ
นี่ ครับนายมนตรีมานะโต้ครับผอ.ททท.สำนักงานนครศรีธรรมราชบ่อนาครเป็นเมืองน่าเที่ยวนะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวมาเที่ยวนะครับเป็นอันดับสองของประเทศมีครบทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับและแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม รวมไปถึงเรื่องของของกิน นอกจากนั้นเรายังขึ้นชื่อในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวสายศรัทธาความเชื่อคล่องข้างมูเตลูนะครับจึงเชิญชวนนะครับนะทุกท่านที่สนใจมาเที่ยวสายนี้แหละ
อืม มาเที่ยวคอนกัน
ใครใส่ขอพรนะไปเที่ยวคอนกันนะครับเราไปฟังเสียงท่านผอทททกันเลยครับ
ค่ะ
นะครับก็อยากจะฝากเมืองนครศรีธรรมราชและพื้นที่ใกล้เคียงคือพัทลุงไว้ด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกคนที่ต้องการจะมาเที่ยวนะครับ ยินดีต้อนรับครับเรามีสายมูสายขลังความเชื่อสายศรัทธาและธรรมชาติครบทุกด้านขอบคุณครับ